สวัสดีครับเพื่อนๆ FC สวนดาบหน้าดาบหน้าพายประทัม เมื่อนี้ก็คือเก่าละครับ พี่น้องดาบหน้าก็จะพาพี่น้องมาหัวมาสวนคือเก่า ก็ ต้องขอโทษ FC ได้หลายเด้อครับเด้อ เนื่องจากดาบหน้านี่บ่มีเวลาลง YouTube ให้พี่น้องบ่มีเวลาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ห่างหายจากวงการทำคลิปไป หลายเดือนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ วันที่2มกราคม2567 ดาบหน้าว่าจะลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าห่างหายไปโดน มื้อนี้ดาบหน้าจะพามาเบิ่ง บักม่วงนะครับพี่น้อง ดาบหน้าบ่ได้ราดสารพี่น้อง บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนาะครับเนาะ ดาบหน้าเพียงแต่ว่าโสบสารซื่อๆครับพี่น้อง คือสีดสารเขาซื่อๆในปริมาณที่หน่อยเนาะครับเนาะ บ่ได้ใส่สารเพโคราดต้นเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะใส่การฉีดเอาครับ ซึ่งดาบหน้าก็ทำนอกฤดู ผลปรากฏว่าออกได้หลายรุ่นโพดพี่น้อง บักม่วงนอกฤดู แต่ว่าติดดอกออกดอกได้ดีครับ ลูกใหญ่ส่ำกำปั้นก็มีพี่น้อง ลูกน้อยลูกใหญ่ออกสามรุ่นพี่น้อง สามรุ่นสี่รุ่นหมดแล้วครับ ดาบหน้าก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งว่า วิธีการดาบหน้าเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะ เขาจึงติดหน่วยดีครับ ติดดีติดซ้ำหมากลำไยเลยครับพี่น้อง เป็นพ่วนๆเลยครับ ดาบหน้าสิใส่อย่างแน่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับเนาะว่าเขาสิติดดีขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ ลองเลยครับเนาะ เป็นหน่วยเป็นพ่วนเป็นปุ่มเป็นปุ่มคือหมากลำไยเลยพี่น้อง ดาบหน้าสิห่อนี่ได้เลือกหน่วยห่อเอาเนาะครับเนาะ เลือกหน่วยห่อเอา หลายรุ่นรุ่นเป็นดอกก็ยังมีครับรุ่นน้อยๆก็เป็นมีครับนะครับได้ เขาจะติดแบบเป็นปุ่มเป็นปุ่มคือหมากลำไยเลยนะครับ เป็นหมากม่วงคือหมากลำไยเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับนี่เขาสิติด กิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งเขาติดบักอย่างหลายเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวดาบหน้าสิบอกให้เบิ่งว่านั่น
ถามว่า อัน
วิธีการ ดาบหน้าเฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะ
เราจะทำนอกฤดูนะคะ
เฮ็ดนอกฤดู
ทำนอกฤดูแต่วันนี้เรามาห่อมะม่วง
นี่แหละครับพี่น้อง สมมติว่า ช่อหนึ่งนี่มันได้สี่ห้าหน่วยหกหน่วยนี่
แต่ก็ต้องตัดออกด้วยใช่ไหมคะ
ดาบหน้าสิตัดออกครับ สิเรียกเอาสามหน่วยเนาะครับเนาะ สิเรียกเอาสามหน่วยสามหน่วย ก่อนดาบหน้าสิห่อนะครับเนาะพี่น้องเนาะจะใส่ห่อกระดาษห่อเนี่ยนะห่อเป็นตัวอย่างเนาะครับเนาะ
ห่อไว้ช่วงนี้เลยใช่ไหมคะ
หน่วยซ้ำโปมือโปรตีนห่อไว้ครับเดี๋ยวกันแม่งน้ำสียันใส่นะครับเนาะแมงวันทองยันใส่ ผิวมันสีงามเนาะครับเนาะ ผิวของเขาจะงาม เดี๋ยวดาบหน้าจะพาไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่ามันติดดีขนาดไหนเนาะครับเนาะ มาเบิ่งตามหน้ามาเบิ่งเลยครับเด้อ เพื่อน เบิ่งนะครับเด้อ อย่าง ต้นนี้นะครับเด้อ เขาสิติดช่อแบบบักอย่างหลายได้ครับ ช่อบอกอย่างไรเขาติดนะครับเด้อ มันมีหลายรุ่นพี่น้อง
มีหลายรุ่นแล้วมันจะติดหมดไหมคะ
ติดหมดเขาก็ค่อยเลือกเอาครับว่า ลูกมันสมบูรณ์ลูกมันงามเนาะครับเนาะเขาก็จะตัดแต่งหน่วยอีกทีนึงครับ ตอนที่เขาใหญ่น่ะ เขาต้องแต่งหน่วยว่าเขาจะเอาเลือกเอา หน่วยไว้ใดไว้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ติดลูกไปปลายแบบนี้ลูกมันจะบ่ค่อยใหญ่เนาะครับเนาะ ลูกจะบ่ค่อยใหญ่ครับติดไปปลายแบบนี้แต่ติดแบบกลางๆหรือติด แบบนี้นะครับ แบบต้นที่เขาติด กกๆแบบนี้ครับลูกเขาจะใหญ่สมบูรณ์ดี เขาจะเรียกเอาไว้ครับถ้าลูกไปปลายแบบนี้นะส่วนใหญ่มันจะบ่ใหญ่มันจะบ่โต
เราสามารถตัดตอนนี้ได้เลยไหมคะ
ลูก เขาแต่งก่อนครับปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกใหญ่ก่อนว่าเขาจะเลี้ยงเอาลูกใดครับลูกมันสมบูรณ์บ่สมบูรณ์นะครับเนาะการผสมเกสรของเขาจะสมบูรณ์ขนาดไหนครับค่อยเลี้ยงเอาอีกทีนึง ตอนที่มือเขาที่มาห่อนะครับลูกมือที่เขาจะพร้อมที่จะห่อนะครับต้องเรียกเอาไว้ครับ อย่างนี้ครับเนี่ยครับ
อันนี้2 มกรา 67นะคะ
เบิ้งครับ ไอ้
พอดีเราทำมะม่วงนอกฤดู
เขาจะแบบ เขาสิดกปานบักลำไยได้ด้วยครับ
ดกมากเลยค่ะ
เนี่ยดกมากเลยครับ ลูกก็สิติดหลายนะครับเนาะ
สงสัยดาบนามียาดีนะคะนี่เพื่อนๆ
แล้วผมจะบอกสูตรที่หลังนะครับ ว่าเขาเฮ็ดแบบใดซึ่งจะให้มะม่วงมันตกดกได้ขนาดนี้ ติด
เหมือนลำไยจริงๆเลยค่ะ
บาดบักลำไยเลยเด้ครับ
มีทุกกิ่งเลยค่ะ
มีทุกกิ่ง
มีทุกช่อ
มีทุกช่อเลยครับ มีทุกช่อเลยครับ
เราทดลองปีนี้นะคะมะม่วงของเราเข้าปีที่เท่าไหร่แล้วเข้าปีที่3
เข้าปีที่3 เรายังไม่ราดสารแต่เราโฉบสารเฉยๆครับ
เข้าปีที่ 3นะคะ เรายังไม่ได้ราดสารคือเรายังไม่ได้ทำเต็มที่นะคะเรายังไม่ได้คิดว่าเราจะทำขายนอกฤดูหรือว่าทำธุรกิจเต็มที่นะคะเราแค่ทดลองก็รู้สึกว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ โอ้โห เหมือนลำไยจริงๆ <laughs> เป็นที่น่าพอใจ <laughs> ลองดูนะคะเพื่อนๆลองดู
ครับผมเพื่อนๆครับ ในถ่ายคลิปนี้นะดาบหน้าจะบอกนะครับ วิธีการเทศในมะม่วงน้ำดกนะครับเนาะ เริ่มแรกนะครับ เราพยายามใส่ปุ๋ยสูตร15 15เนี่ย บำรุงต้นก่อนนะครับเนาะ ก่อนเขาจะเอา โสบสารนี่ครับ เขาแต่งกิ่งเสร็จแล้ว ส่วนมากเขาจะแต่งกิ่งประมาณเดือน สิงหาครับเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิงหาก็ได้ครับแห้งดีครับเขาแต่งให้แล้วก็ทำใบให้มันได้ใบแรกขึ้นมาก่อนนะครับเนาะ พอทำใบได้ใบแรกขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยใบก็แตก บอกว่าแล้วปุ๊บเนี่ยก่อนใบก็จะเพสลาดออกก้อนติแก่นะครับเนาะ ถ้าต้นใหญ่4 ปีหรือ3 ปีขึ้นไปนะให้ราดสารเนาะครับเนาะ ประมาณทัพพีหนึ่งครับ ทัพพีตักแกงเท่านี้แหละ ต่อต้นนะครับเนาะราดเลยต่อต้นแต่ว่า ดาบหน้าใส่วิธีการโฉบนะครับเนาะ ใส่สารแพคโค 25% นะครับ ใส่ในอัตรา400 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับเนาะ พ่นเลยครับพ่นตอนใบก็เพสลาดนะครับเนาะ หลังจากนั้นเขาก็ใส่ปุ๋ยสูตร15 5 20นะครับ หวานเลยครับอันนี้หวาน แล้วก็ ต่อมาให้ใบเขาแก่เรียบร้อยแล้วเขาก็ใส่ ปุ๋ยสูตรปุ๋ยน้ำนะครับเนาะ 0 52 34นะครับเนาะ สะสมอาหารมาเลยครับสะสมอาหารนะครับอีกที่หนึ่ง ต่อมากับเปิดตาดอกเลยครับเนาะ พ่อไปก็แก่เต็มที่แล้วครับประมาณเดือนกว่าๆหลังจากเขาสูบสารเดือนหรือ2 เดือนประมาณแห่งนี้ได้2 เดือนแห่งนี้นะครับเด้อ ค่อยเปิดตาดอก พอเปิดตาดอกออกมาแล้วปั๊บน่ะพอตุ่มตาดอกเขากำลังโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยหนึ่งเขาสิเป็นตาดอกหรือสิเป็นตาใบเนี่ย ให้พี่น้องใส่สูตร ปุ๋ยตัวกลางหลายๆเลยครับเด้อ ปุ๋ยตัวใดปุ๋ยเก็ดปุ๋ยน้ำก็ได้ครับตัวกลางหลายๆเลยให้ใส่ตัวกลางเนี่ยตัวกลางสีดก่อนเลยครับสมมติว่ามันเป็นตาแบบนี้เนาะครับน้องพี่น้องเนาะนี่ กำลังจะเป็นตาออกมาแบบนี้นะบ่รู้ว่ามันจะเป็นตาดอกหรือตาใบเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นตุ่มขึ้นมาใช่ไหมคะเป็นตุ่มที่ปลาย
เป็นตุ่มขึ้นมาแบบนี้นะ ให้ใส่ปุ๋ยสูตรกลางเร่งเร่งเลยครับ
ๆสูตรกลาง
พ่นก่อนเลยครับ พอสูตรกลางหนักๆปั๊บเนี่ยพอออกมาปั๊บเนี่ยเขาจะเป็นตาดอกทันทีเลยครับ เขาสิบ่เป็นตาใบแต่ว่าคันเขาบ่ใส่ปุ๋ยสูตรตัวกลางหลายๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์เป็นตาใบกับตาดอกเนี่ยทอๆกันครับพี่น้อง ครับผมพ่อเขาใส่ปุ๋ยสูตรกลางหลายๆแบบนี้นะ การเขาออกมาจากการสีแดงหลักการผสมเกสรนะเขาผสมเกสรดีครับ ดอกเขาสีแดงครับพี่น้องดอกเขาสีแดงเขาจะเป็นตุ่มแบบนี้นะครับนะ นี่ครับเนี่ย ดอกเขาสีแดงเขาจะเป็นตุ่มเขาติดลูกดีนะครับเนาะเขาจะเป็นเขียวๆขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับพี่น้องนี่ ก็ใส่ปุ๋ยสูตรกลางหลายๆมัน เขาจะเป็นหน่วยเป็นเม็ดขึ้นมาเลยได้ครับเขาจะบ่แห้งเขาจะบ่แห้งออกไปเลยนะครับเขาจะเป็นลูกออกมาทันทีเลยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เกษตรกร ถ้าสงสัยเนี่ยก็ คอมเมนต์มาทางหลังไมค์เลยก็ได้นะครับเด้อรายละเอียดต่างๆเนี่ยโทรมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการต่างๆเนาะครับพี่น้องเนาะรายละเอียดมันจะได้สูงขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะ
แจ้งเบอร์โทรไปด้วยค่ะ
โทรมาหาดาบหน้าก็เบอร์ 089 9477 661นะครับพี่น้องเด้อดาบหน้านะครับพี่น้อง
เบอร์นี้บันทึกไว้ก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมมีอย่างไรครับน้องพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับคลิปนี้ก็สำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ